วันนี้เรามาที่โรงแรม Hilton Garden Inn ระยองนะคะ เปลี่ยนที่นอนสัก 2-3 วันค่ะ มาถึงแล้วจอดรถเรียบร้อย เดินเข้าไปภายในล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ไปเช็คอินค่ะ เดี๋ยวตามพวกเราไปดูนะคะว่าวันนี้เราจะได้ห้องพักชั้นที่เท่าไหร่ห้องอะไรไปกันค่ะ ในบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ด้านหน้าเราตรงนี้เป็นห้องอาหารค่ะ ปกติเขาก็จัดอาหารเช้าอยู่ห้องนี้นะคะ แล้วก็ช่วงกลางวันช่วงค่ำเขาก็มีขายอาหารขายเครื่องดื่มด้วย ค่ะ ส่วนด้านนอกก็เป็นที่นั่งเป็นสวนที่อยู่รอบๆตึกของโรงแรมนี่แหละค่ะ ฝั่งโน้นนะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าหรือเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยอง แล้วก็โรบินสัน นะคะ ค่ะ ตอนนี้เรารอเช็คอินนะคะ แล้วก็มีแขกมาเช็คอิน มีที่นั่งที่ล็อบบี้ของโรงแรมค่ะ ในห้อง พักเรียบร้อยนะคะ
I think she take us 20, 22.
นี่ค่ะ กดลิฟต์ไปนะคะ ชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นที่ 22 นะคะ ขึ้นลิฟต์มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ชั้นที่ 22 นะคะแต่ตามไปดูเราได้ห้องพักที่เท่าไหร่ มีลูกศรชี้บอกทางค่ะ ไปดูกันนะคะ คนที่พาไปเขาเลี้ยวซ้ายไปละ ตามไปค่ะ เดินมานะคะ เป็นห้องสุดท้ายของตึกนี้เลยนะคะ มองลอดหน้าต่างไป เป็นห้องพักที่ 2201 ค่ะ ไปเข้าไปดูห้องกันนะคะ ว่าเป็นยังไง เดินเข้ามาค่ะ นี่นะคะ โอ้ยแอร์ยังไม่เย็นเลยค่ะ ห้องนี้ ด้านนี้ดูนะคะ ตรงนั้นเป็นที่ห้อยแขวนเสื้อผ้าค่ะ นี่นะคะ มีรองเท้าใส่ในบ้านด้วย ตรงนี้เป็นเตียง เป็นเตียงใหญ่หนึ่งเตียงนะคะ ฝั่งโน้นเป็นโซฟา แล้วก็มี เคาน์เตอร์ มีซิงค์ล้างมือล้างจานอยู่ฝั่งโน้น มีโต๊ะ มีเก้าอี้นะคะ ด้านนี้ก็เป็น อ่างล้างมือล้างหน้านะคะ อุปกรณ์ของใช้ต่างๆก็เตรียมไว้ครบครันค่ะ ผ้าเช็ดมือ กระดาษทิชชู่ สบู่ โลชั่นทาตัวอย่างเงี้ยค่ะ ของใช้มีแปรงสีฟัน2อันนะคะ อันนี้ก็เป็นอ่างล้างมือ ล้างหน้านะคะ ด้านนี้เป็นหัวเตียงค่ะ มีโทรศัพท์มีปลั๊กมีโคมไฟ ด้านนี้นะคะฝั่งนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะแยกทางนี้เป็นส้วมนะคะ กระดาษชำระ แล้วก็ตรงนี้มีผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดเท้าอันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะ ตรงนี้ เป็นห้องอาบน้ำเครื่องใช้สบู่แชมพูครีมนวดผมเตรียมไว้ แล้วก็มีฝักบัวเนี่ยค่ะ ฝักบัวก็จะมีฝักบัวที่ ขนาดเล็กใช้มือถือได้นะคะอันนั้นเป็นขนาดใหญ่ เป็น เหมือนสายฝนนะคะ เห็นนะคะ อันนี้ ก็เป็นในห้องอาบน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนอื่นนะคะฝั่งโน้นเป็นทีวีค่ะ ทีวีจอใหญ่เลยนะคะ อันนี้เป็นโซฟาให้นั่งอุ้ยมีเสื่อกกปูที่พื้นด้วยนะคะสังเกตที่พื้นห้องค่ะ จะเป็นเหมือนไม้ปาเก้นะคะ คือไม่ได้ปูพรมดีงามสำหรับคนที่แพ้พรมนะคะ ด้านนี้นี่มีโต๊ะมีเก้าอี้ ด้านนี้ก็จะเป็น ซิงค์ล้างจานนะคะเคาน์เตอร์บาร์ ก็จะมีชากาแฟน้ำเปล่าเตรียมไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นตู้เย็นตู้เย็นก็ว่างเปล่า ก็นำสิ่งของที่เรามาที่เราอยากแช่เย็นใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ด้านโน้นก็จะเป็นตู้เซฟนะคะ ค่ะก็จะประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นชั้นวางของนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่มีใครอยู่ในกระจกด้วยเห็นไหมคะ ค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็เตียงนอนเตียงใหญ่เลยค่ะ เห็นนะคะ ทีนี้มามองลอดหน้าต่างออกไปสิว่าเป็นยังไง ด้านนี้นะคะ มองลงไปเห็นหลังคา ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยองนะคะแล้วก็โรบินสันนี่ค่ะเป็นวิวหลังคา ห้างโรบินสันห้างเซ็นทรัลนะคะ มองลงไปข้างล่างตรงนี้ก็เป็น ถนน รถวิ่งไปมา ตรงเซ็นทรัลนี่แหละค่ะ เห็นนะคะแล้วก็ด้านโน้นเป็นทิศตะวันตกค่ะ พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปทางด้านนี้ แล้วมองข้ามเมืองระยองไป นี่ค่ะมองไปไกลๆก็จะเป็นทะเลนะคะแต่มองมาด้านนี้เป็นวิวเมืองระยองนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศดี มาทางนี้สิเห็นอะไรอีกไหม ด้านนี้ ดูค่ะ ถ้ามาทางด้านนี้มองลอดหน้าต่างกระจกบานใหญ่ออกไปฝั่งนี้นะคะ ถ้าทางด้านนี้เราจะเห็นหลังคาของห้าง เซ็นทรัลพลาซ่าระยอง ห้างโรบินสันนะคะ มองลงไปตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถของ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยองนี่แหละค่ะ กับโรบินสันนะคะ แล้วก็มองไกลออกไปตรงนั้นเป็นถนนค่ะ ถนน ที่รถวิ่งสวนกันไปมานี่นะคะ อันนี้เป็นถนน บางนาตราดนะคะ หรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 36 นะคะ ถ้าขับย้อนขึ้นไปด้านหลังเราก็จะไปที่จันทบุรีไปตราด ถ้าไปด้านหน้าเราฝั่งนี้นะคะ ก็จะไป ทางพัทยาไปทางฝั่งนี้นะคะ แล้วมองลงไป มีปั๊มน้ำมันมี ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้นนะคะ ฝั่งด้านนี้มองข้ามถนนไปก็จะมี บิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ซึ่งห้องพักของพวกเราในคราวนี้อยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ถ้าตอนค่ำมาก็ได้ชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า เพราะว่าเราอยู่ชั้นที่ 22 นะคะ โรงแรม Hilton Garden Inn ระยองนะคะ